วันนี้นั่งจนหลังแข็งใช่ ตอนนี้ผมพยายามฟาร์มเพื่อเก็บ gem สีม่วง ไปสุ่มหาเจ้าแอสโทเอาจริงๆแล้วคือผมสุ่มหลายรอบมากทุกคนแต่ว่ามันไม่เคยได้เลย ใช่ แล้ววันนี้ผมก็เก็บ gem เพื่อที่จะไปสุ่มหาอีกครั้ง หวังว่าเราจะไม่เกลือนะ รอบนี้ และผมก็กลับมาฟาร์มต่อ และก็ได้ gem มา หลังจากนั้นผมก็เสร็จ part level สิบได้ unit ใหม่มาบักเสื้อแดงตัวนี้นั่นเอง ใช่ และตอนนี้เราก็กำลังจะทำ buff ให้กับเขา ซึ่งตอนนี้ผมยังไม่รู้นะว่าความสามารถมันคืออะไร แต่ไม่ทุกคน เราจะสุ่ม buff ไปเลย เพราะว่าเราต้องได้สีทองนะครับ gem เราก็เหลือเยอะ และผลออกมาว่าอย่างที่ทุกคนคิดนั่นแหละ ผมดวงเกลือมากกว่านี้ครับจิตใจว่างเปล่าและเคว้งคว้าง สิ่งที่เราหวังว่าจะได้ เรากลับไม่ได้ ใช่ทุกคน ถ้าหากเราไม่คาดหวัง เราก็จะไม่ผิดหวัง <laughs> ไม่ แต่ฉันจะไม่ยอมแพ้ เพราะฉันจะฟาร์มเก็บ gem ต่อ และในตอนนี้ได้เวลาที่จะพิสูจน์ของเจ้าเลเซอร์แดงนะครับ ที่เป็นตัวอยู่ใน part ระดับ epic ใช่ มันเป็นตัว damage เดี่ยวที่ใช้เงินลงแค่ร้อยห้าสิบทุกคน แต่ผมอยากลงตัวเดียวนะครับ เพื่อทดสอบประสิทธิภาพว่านายจะสามารถเก็บและเคลียร์ wave นี้ได้หรือเปล่า แต่ไม่ทุกคน มันรอดไปแล้วเมื่อกี้ สามสี่ ตัว ยังรอขบวนนี้ต่อ ขบวนนี้ว่ายังไง มันตามกันไปทุกคน โอ้โห ต้องวางอีกตัวหนึ่งผมคิดว่าตัวหนึ่งจะเอาอยู่ แต่ไม่ครับทุกคน มันยิงค่อนข้างช้า แต่ถ้าเรา up level เรื่อยๆเนี่ย มันจะลด speed ด้วย เอ้าเอ้าเอ้าเฮ้ยทำไมกด Q แล้วมันพุ่งอ่ะ พุ่งตัวปกติกด Q มันต้องยกเลิกใช่ปะอันนี้แบบกด Q เป็นพุ่งตัวเฉยเลยนึกว่า Blox Fruits มา เราจะสำแดงพลังให้พวกแกดูแต่พวก toilet โอ้โห แสดงพลังยังไง ให้พวก toilet ไหลเข้าไปในป้อม โอ้โห เลือดเหลือเจ็ดสิบพระเจ้า ต้องลงอีกหนึ่งตัว เฮ้ยไม่อีก ไม่ไม่เฮ้ย ใช่ รอบแรกผมแพ้ไป แค่ไม่กี่ wave เองทุกคน <laughs> กังมาก ไม่ ตอนนี้กลับมาคิดใหม่ ผมจะต้องใช้ตัว เอ โอ อี ไปด้วย ซึ่งเป็นตัวฟรีระดับ epic เจอเจ้าแอตโทตัวนี้แก คือตั้งแต่เมื่อวานแล้วมันยังอยู่เลยเนี่ย และสิ่งที่ไม่น่าเชื่อก็เกิดขึ้นมันทำให้ผมตกใจมาก เพราะว่าไอ้เจ้า unit สองตัวเนี่ย มันทำงานเข้าขากันมาก ใช่ ไม่มีตัวเด็ดตัวไหน เอ้ยไม่ใช่ ไม่มี toilet ตัวไหนนะครับ มันผ่านไปจากนี้ไปได้ เพราะว่าหนึ่งเลยครับ เจ้านี่มันตัดเลือดให้ แล้วแถมเป็น skill เอ โอ อี ตัวไหนเลือดน้อยๆก็ให้บอกอะไรวะเนี่ย ผมไม่รู้ชื่อมันนะครับ ไอ้เจ้าเสื้อแดงเนี่ย นักบินอวกาศตัวเนี้ย คือมันยิงอ่ะ โอ้โห ยิงแล้วเก็บ ยิงแล้วเก็บ เฮ้ย แล้วที่สำคัญนะครับ ก็คือเอเลี่ยน เอเลี่ยนทีวีแมนเนี่ย คือมันเหมือนยิงแล้วมันติดพิษด้วยนะ เท่าที่ผมสังเกตไม่รู้ว่าคิดไปเองหรือเปล่า หลังจากที่เราได้ทดลองเล่น combo นี้ไปแล้วนะครับ คือวางแค่เจ้าเอเลี่ยนแล้วก็เจ้าสูตรส้มเนี่ย คือบอกได้เลยว่าคุมได้จนถึง wave ที่ยี่สิบสี่นะ แต่ว่า wave หลังๆกลางๆทุกคนเราต้องมีตัว damage ช่วงกลางเกมถึงท้ายเกมมาด้วย ถ้าไม่งั้นเนี่ย อาจจะ <laughs> ป้อม toilet แตกตุยเย่ก็เป็นได้อย่างรอบที่แล้ว ฉันเรียกอุกกาบาตลงมาเพื่อที่จะทำลายพวกแกเจ้าพวก toilet แม่งลงมั่วหมดเลยทุกคน <laughs> พลังยัง โอ พี โอ้โห skill อย่างเท่ แรงไม่แรงไม่รู้ เอาเท่ไปก่อนนะครับ เจ้า cosmic ไต โอ้โหตายกันโอ้โหมันโดน ถ้ามันโดนแบบเต็มๆแล้วทุกคน ตายมีตายมีหายมั้งแหละดูดิ ใช่ แล้วสองตัวนี้นะครับ เป็นตัวที่สามารถใช้เปิด wave แต่ต้องเล่นคู่กันนะ หรือถ้าจะเปิดให้ดีไปเลยก็เอาเอเลี่ยนไปเลยดีกว่านะฮะ เอเลี่ยนนี้ถือว่าพอใช้ได้อยู่สำหรับการเล่นใน patch นี้เนาะสำหรับใครที่เป็นแบบผู้เล่นมือใหม่เนี่ย สมควรที่จะมี หลังจากนั้นฉันก็มาในด่านมูนเวทต่อ โดยใช้เจ้าสองตัวนี้เพื่อมา combo กัน ใช่ แล้วมันก็เล่นได้แบบง่ายเหมือนกันนะทุกคน ดูขนาดเพื่อนเข้ามายังแปลกใจ บอกว่า เอ๊ะทำไมใช้เจ้าสองตัวนี้เปิด wave ผมว่าเขาต้องคิดอย่างนี้อยู่แน่นอน ไม่เพื่อน ฉันจะไปตามมันไปนะ เพราะว่ามันจะติดพิษเราไปเรื่อยๆ ทุกคน เพื่อนยังกังวลอยู่ว่าไอ้เจ้าตัวข้างหลังที่มันหลุดไปเนี่ยมันจะเข้าเยอะ ผมว่าปล่อยเลยดีกว่า ถ้าเราเอาไปวางข้างหลังเนี่ย เดี๋ยวเราจะเสียทุนทรัพย์ไปอีกเลยครับ เราพยายามที่จะเก็บเงินเพื่อที่จะ summon ตัวดีๆไว้ข้างหน้าอย่างนี้ดีกว่า ผมว่าน่าจะเอาไหวอยู่นะ นอกจากเราจะมีดิวด้วยเนี่ย เพื่อนก็มีดิวเหมือนกัน แต่ว่าเป็นดิว mythic แต่เท่ดีนะทุกคน พอมาเล่นในโหมดนี้รู้สึกว่าสีมันจะดูแบบเข้มดูเงามากขึ้น แต่ถึงอย่างนั้นก็ตาม แม้เพื่อนจะมีดิว แต่ว่าดิวของเพื่อนเนี่ยไม่ได้ทำงานเลย แต่ดิวของผมเนี่ยโอ้โหซอยถี่และบะหมี่เกี๊ยวทุกคน ผมพยายามจะเก็บพวก damage ให้ได้เยอะที่สุดครับ เพื่อที่จะได้เจ้าดิวถือแบบขีปนาวุธอะทุกคนถือเหมือนปืนกลน่ะ แต่ว่ามันเป็นหัวแบบหัวหัวกระสุนดิวอะเออ นั่นเอง เราก็เลยต้องมาใช้ดิวต่อเนื่องกันเรื่อยๆแบบนี้นะครับ แต่ผมบอกเลยว่าเจ้าเอเลี่ยนกับสูตรแดงเนี่ยสามารถเล่นได้ประมาณสิบ สิบห้า wave ประมาณนี้เต็มที่เลยทุกคน หลังจากนั้นก็ใช้ตัวกลางเกมค่อยมาลงต่อนะ น่าจะพอดีกัน ด่านนี้สิ่งที่น่ากลัวเลยผมคิดว่าน่าจะเป็น unit ที่มันออกมาไวแล้วมันออกมาแบบ คือมันไปเลยทุกคนไปไว เราก็เลยต้องมีตัวเปิด wave ดีๆนะ ซึ่งตอนเนี้ยตัวผมเต็มหมดแล้ว ผมก็เลยจะวางไอ้เจ้าสูตรแดงเนี่ยเยอะๆนะครับ อืม มา ผมจะวางให้มันเต็มไปเลย ตอนนี้มีอยู่สิบเจ็ดตัวใช่ปะเดี๋ยววางเอเลี่ยนเพื่อตัดตัดเลือดก่อนทุกคน หลังจากนั้นเราก็จะวางนี่เรียบร้อย เจ้าสูตรแมนแดง <laughs> ชื่ออะไรก็ไม่รู้ มา พวกแกจะไม่มีทาง อุ้ย ตัวนี้มันไกลจากวงหรือเปล่า แต่ไม่เป็นไรทุกคน เราลงไปแล้วเพื่อให้มันเกะกะ แล้ววงค่อนข้างกว้างเลยทีเดียวเชียว ไอ้เจ้าตัวสูตรแดงเนี่ยคือวงมัน ผมว่าวงมันกว้างนะทุกคน เลเวลขนาดไม่มีแบบ buff assassin ยังตีกว้างอะแต่เพื่อนเนี่ยก็ไม่น้อยหน้าเรานะครับ ดู วางดิวเป็นแถวนะฮะ จนตอนนี้ ผมกระตุกอะทุกคน โอ้โห ไม่ แก ไม่มีสิทธิ์ที่จะพาไปจากตรงนี้ไปได้ แล้วผมหาที่วางก็ไม่ได้แล้วตอนนี้ มันเริ่มตันแล้ว ไอ้เจ้ายานโหถ้าเอาไต cosmic มาเนี่ยคือดูดจวบไปทั้งยานเลยนะ แต่ไม่ทุกคนไม่เป็นไร เราจะต้องเก็บ critical เออไม่ใช่ เก็บคิวจากดิว แล้วก็ ทดสอบเจ้าแดงแล้วก็เจ้าอะไรอะทีวีใหม่ทีวีเอเลี่ยนทุกคน คือเข้ากันดีมาก เล่นผมว่าเล่นเก็บตังค์ได้สบายๆในช่วงแรกอะ อุ้ย ผมเพิ่งรู้แล้วว่ามันขึ้นขี่ยานได้ด้วยทุกคน เฮ้ย แต่มันแหลกเกินตอนเนี้ยเพื่อน โอ้ย คอมฉันก็นับวันกากขึ้นเฮ้ย แกก็ไม่ปานี้ฉันเลยอย่างนั้นเหรอและสิ่งที่ไม่คาดคิดก็เกิดขึ้นครับ เกิดความประมาทเลินเล่อจากผมเอง ผมเดินไปตักข้าวเพื่อที่จะมากิน จน สุดท้าย บ้านของเราแตกแล้วพาเพื่อนแพ้ เสียใจด้วยนะเพื่อนเอ้ย รอบนี้สลับตัวครับ ขอตัวเล่นง่ายหน่อยละกัน เอาเจ้าดิวมาด้วยเพราะว่าถ้าเงินเราเยอะเนี่ย เราจะเล่น combo แบบซื้อขายซื้อขายนะครับ เจ้าชิปดิว และ แค่เอามาแค่อัพอัพดิวแล้วก็ตัว stun armor เนี่ยทุกคนบอกเลยว่าไม่มีตัวไหนที่มันพรั่งพรูและรอดออกมาจากในโอกาสมันได้ อืมได้เวลาที่เราจะต้อง เล่น combo สุดเหี้ยมเกรียมแล้วนะครับทุกคนมา ขายจากนั้นอัพให้เต็มแล้วกด skill ขาย ลง อัพ skill เต็มกด ใช่ ทำอย่างนี้อยู่หลายรอบเหมือนกัน เพราะผมอยากจะเห็น combo ดิวที่มันเดินออกมาไม่ขาดสาย จนกว่าเงินของผมจะหมดอะทุกคน ผมก็จะซื้อซื้ออัพอัพขายขายแบบนี้นั่นแหละ มันออกมาแล้วทุกคนเห็นไหมสี่ตัวแล้วตอนนี้แต่เงินเรายังพอได้อยู่นะทุกคนตอนนี้ ผมว่าน่าจะพอเลือกเรียกมาได้สักสิบตัวน่าจะได้อยู่ โอ้โห มาเป็นแถวพร้อมที่จะระเบิดพวกมันหรือยังเพื่อนเอ้ย เงินเหลือหกหมื่นระเบิดเป็นดอกเห็ดบาซูก้าเสียดายว่ามันไม่มีเสียงตูมนะครับ ถ้ามันมีเสียงตูมเนี่ยมันจะโหดตูมพากเองก็ได้ ตูม ตูมอืมสะใจไปเราทุกคนเอ้ย มันมาแล้วครับอืมตูมบ่อยก็ไม่ได้เดี๋ยวเจ็บคอ ไม่ ตอนนี้นะครับ เราเข้าสู่ที่ wave สี่สิบเก้า คือเล่นแบบชิลมากตอนนี้ และ sheep ของเราเนี่ยไม่สามารถขายได้แล้วนะ เพราะว่าผมซื้อขายจนผมจนนะตอนเนี้ย และมันออกมากี่ตัว น่าจะเกือบเกือบสิบได้อยู่มั้ง มาเจ้าดิว เดินไปแล้วระเบิดระเบิดดอกเห็ด เอ้า บอสมาพอดี มาครับ เดี๋ยวมาเจอกันจ้าบอสน้อยเอ้ย อืม มาแล้วครับ เจ้ายานยนต์ ยานพาหนะอวกาศ เดี๋ยวเราจะ combo เดินมาทันหรือเปล่า เออ ไอ้เจ้านี่มันจะเดินมาทันหรือเปล่าก็ไม่รู้นะฮะ ชิปดิวเรียกออกมาแล้วจากหน้าป้อม และแกต้องหยุดรอฉันตรงนี้ เพราะฉันจะเสกดิวมาชนแกอัดกำแพง แต่เห็นแล้วหมดแรงเจ้าดิวพวกนี้ <laughs> เดินช้าเหลือเกินจะทันไหมเนี่ยเพื่อนเอ้ย ไประเบิดให้ทันนะ สองตัวสุดท้าย เอ้าไม่ทันว่ะ เฮ้ย เอ้ยถ้ามันไม่ทันมันจะทำไง มันจะระเบิดตัวเองแน่ป้อมปะอ๋อยังมีตัวอยู่ทุกคนแอสโทร ตูมทำเสียงเอฟเฟกต์เอง <laughs> อย่างฮาและพวกนายคุณผู้ชมที่อยู่ที่ชอบขิงมาว่า ผมสุ่มครั้งเดียวก็ได้แล้วแดงอย่างเงี้ย อย่าให้ฉันเห็นนะ ฉันจะเข้าไปจัดการนาย มีแต่น้องๆนะครับเข้ามาคอมเมนต์ว่า ผม ดวงไม่ดี ผมไม่มีสิทธิ์ใช่ แล้วมันก็จริงทุกคน จริงๆวันนี้ผมสุ่มไปก่อนหน้านี้ประมาณ ห้าพัน กว่า gem แล้วทุกคน และก็ยังไม่ได้นะ อันนี้คือการสุ่มรอบสองครับ ครั้งแรกผมเสียใจมากที่ไม่ได้กดอัด แต่ว่ามันไม่มีอะไรดีหรอกทุกคน คือได้แต่พวก legend พวก epic เห็นไหม รอบนี้เราก็ได้เกลือๆทุกคน โอ้โห เหลืออีกปะเนี่ย สุ่มให้หมดเลยแล้วกัน ครั้งหน้าเดี๋ยวไปเก็บเกเอ้ย เดี๋ยวไปเก็บ gem เขียวนะครับ เดี๋ยวแอสโทรเนี่ยเราไปหาแลกไม่ก็ หาใช้เงิน summon ลงมา <laughs> โอ้โห ดูดิ ได้แต่ mythic อ่ะ เอ้ยไม่ใช่ได้แต่ epic อ่ะ โอ้โห เศร้ามาก ผม <laughs> ไม่มีสิทธิ์ที่จะได้ เจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันน้องๆ